นักลงทุนที่ติดทองมาในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้ก็อาจจะเป็นทางลงของนักลงทุนหลายๆคนที่ติดทองในช่วงที่ผ่านมานะครับ ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับถ้าเราดูบรรยากาศการลงทุนเนี่ยเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็โตค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ยังมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงด้วยนะครับเรายังมีความเสี่ยงเรื่องสงครามการค้ารออยู่นะครับซึ่งยังตกลงกันไม่ได้นะครับมีความเสี่ยงเรื่อง Brexit ที่เป็นความไม่แน่นอนอยู่ในช่วงปลายปีนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็โตค่อนข้างช้านะครับการตั้งเป้าหมายการลงทุนเนี่ยเราอาจจะไม่ควรเน้นที่ผลตอบแทนเป็นตัวตั้งนะครับเราอาจจะเน้นที่การกระจายความเสี่ยงนะครับการบริหารความเสี่ยงแล้วก็การพยายามรักษาเงินต้นนะครับในกรณีที่ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในปีนี้เนี่ยผมมองว่าเราควรจะพยายามบริหารความเสี่ยงมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผลตอบแทนจะตามมาเป็นอันดับที่สองนะครับ บริหารความเสี่ยงบริหารอย่างไรนะครับเราคิดว่าเราควรจะพยายามกระจายการลงทุนไปในหลายๆสินทรัพย์นะครับ ลงทุนในหุ้นเนี่ยยังต้องลงทุนอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะเน้นหุ้นที่เป็น sector ที่ปลอดภัยหน่อยนะครับ sector อย่าง healthcare นะครับที่มีกำไรค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับมี การเติบโตของกำไรที่สูงในระยะยาวนะครับก็น่าจะเป็นคำตอบในช่วงที่ความเสี่ยงสูงนะครับ กองทุนจำพวก REIT นะครับพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์พวกนี้เนี่ยยังได้อัตราเงินปันผลที่ค่อนข้างสูงกว่าดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่วยกระจายความเสี่ยงจากหุ้นออกมาได้ด้วยนะครับก็ยังน่าจะต้องมีติดพอร์ตเอาไว้นะครับตราสารหนี้ก็ยังต้องมีนะครับในช่วงที่ความผันผวนเยอะนะครับแต่ว่าน่าจะต้องเลือกตราสารหนี้ที่คุณภาพดีหน่อยนะครับเลือกที่เป็น investment grade นะครับ กองทุนที่ลงทุนใน junk bond ลงทุนใน high yield ช่วงนี้พวกนี้เนี่ยอาจจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะเพราะว่าความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะทองคำก็อาจจะมีติดพอร์ตไว้บ้างนะเพื่อถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมานะเศรษฐกิจเกิดมีวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาเนี่ยมีทองคำติดพอร์ตเอาไว้เนี่ยก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเป้าหมายการลงทุนเนี่ยอาจจะโดยสรุปก็คือเอาผลตอบแทนไว้ทีหลังนะครับเอาการบริหารความเสี่ยงขึ้นมาก่อนนะครับกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆสินทรัพย์เพื่อให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยมีความผันผวนต่ำแล้วก็พยายามรับความเสี่ยงที่กำลังจะเกิดขึ้นได้มากขึ้น ครับผมทองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับมีปัจจัยบวกอยู่สองปัจจัยด้วยกันในที่หนึ่งก็คือเรื่องความคาดหวังนะว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยก็เป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองขึ้นมาในช่วงนี้นะครับปัจจัยที่สองก็คือความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกนะครับที่คนเริ่มกลัวว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้ระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่าปัจจัยหนุนปัจจัยแรกเนี่ยการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยฉุดนะเพราะเฟดอาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยได้มากเท่าที่ตลาดคาดนะก็น่าจะทำให้ราคาทองคำในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมานะครับแต่ว่าปัจจัยที่สองเนี่ยเป็นปัจจัยระยะยาวนะครับเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยก็จะยังคงอยู่กับเราไปอีกหนึ่งปีสองปีสามปีข้างหน้านะครับฉะนั้นเราคิดว่าถ้าราคาทองปรับตัวลดลงมาในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยก็เป็นโอกาสที่น่าจะเข้าไปสะสมนะครับแล้วก็เข้าไปลงทุนในทองคำเพื่อจะเพิ่ม ลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนได้นะครับ ก็ช่วงนี้เราคิดว่ายังไม่แนะนำให้ให้นำเงินลงทุนกลับมาที่เมืองไทยทั้งหมดนะเพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยคืออย่างที่อย่างเรียนไปนะว่าช่วงนี้เนี่ยน่าจะต้องเน้นการกระจายความเสี่ยงฉะนั้นเนี่ยการเอาเงินกลับมาลงทุนกระจุกตัวในประเทศทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในด้านการกระจายความเสี่ยงเท่าที่ควรนะครับก็คิดว่าการกระจายความเสี่ยงเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่ก็ยังจะน่าน่าจะต้องลงทุนในต่างประเทศเนี่ยคงไว้อยู่นะครับอันที่สองคือค่าเงินบาทช่วงนี้เนี่ยแข็งมากนะถ้าเกิดจะเอาเงินลงทุนจากนอกประเทศกลับเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะขาดทุนจากค่าเงินที่บาทเราค่อนข้างแข็งนะความจริงกลับกันเนี่ยบาทแข็งเนี่ยควรจะเป็นโอกาสที่เราไปหาการลงทุนในต่างประเทศนะเพราะว่าบาทแข็งเราก็จะซื้อสินทรัพย์นอกประเทศได้เพิ่มขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่มองหาโอกาสการลงทุนนอกประเทศซะมากกว่านะครับ ย้อนกลับไปไกลๆเนี่ยความจริงการลงทุนในประเทศเราเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะให้ผลตอบแทนดีนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยปี สองพันสิบสาม เนี่ย SET Index กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยเท่ากันอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเท่ากัน ตอนนี้นะ เอส แอนด์ พี ประมาณ สามพัน จุดนะครับ SET Index ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด ต่างกันลิบลับเลยนะ SET Index เนี่ยขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี เนี่ยบวกมาละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในช่วง หก ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยผมมองว่าหนึ่งยังมีความเป็นจำเป็นในด้านการช่วยกระจายความเสี่ยงนะครับสองก็คือผลตอบแทนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พิสูจมาแล้วว่ามันดีกว่าในประเทศด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นเราก็ยังไม่แนะนำให้นำเงินลงทุนกลับมาในประเทศทั้งหมดนะครับ